สวัสดีครับ <coughs> ผมโรงกลึงช่างเอนครนายกนะครับ หรือว่าช่างเอนครนายกนะครับ วันนี้คือมาจะบอก เทคนิคง่ายๆในการทำรถ <coughs> แต่ละคนคือหนึ่งสมมุติว่า บางคนน้องๆพี่ๆคนไหนที่ประกอบรถแล้วส่วนใหญ่อะ จะรับของจากโรงกลึงเลยแล้วก็ <coughs> ประกอบรถกันเลย บางครั้งประกอบเสร็จปุ๊บพี่วาล์วคด พี่วาล์วชน เสียเวลาสักหน่อยนะครับ <coughs> ประกอบเข้าหรือออกสองรอบสามรอบยังดีกว่า ทำรอบเดียวแล้วพัง เนาะก็คือนี่ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจากโรงกลึงช่างเอนครนายกนะครับหรือว่า อันนี้เหมือนอาจารย์ผมเลยนะครับ อาจจะเป็น เหมือนเด็กทำครับประมาณนี้ครับแต่ผมบอกได้เลยครับชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ว่าไม่ชน วาล์วไม่ทิ่มลูก รู้เลยครับว่าแคมของเราลึกเท่าไหร่ ยกไปทิ่มลูกสูบลึกเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับถ้าเราไม่อยากจะเสียแบบว่าเสียแรงอัดหรืออะไรเงี้ยเราก็ มีลูกเก่าเรามา หมุนดูก่อนก็ได้ครับหรือว่านี่ครับ แคมยกไปทิ่มลงไปครับไอดีไอเสียเราจะรู้เลยครับว่า แคมตัวนั้น ไอดีหรือไอเสียเปิดเยอะที่สุดนะครับ เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากโรงกลึงช่างเอนครนายก ที่ทำออกมาเพื่อที่ให้น้องๆดูกันว่าการทำรถอะ มันเป็นเรื่องง่าย แค่เราอะตั้งใจทำแค่นั้นเองเนาะ คือ ก่อนประกอบรถเอาดินน้ำมันอะมาอุดหัวเนี่ยช่วงนี้ไว้ครับ เนี่ยไอดีไอเสียแล้วก็หมุนดูครับรอบเดียวก็พอแล้วครับ แล้วเราจะเห็นเลยครับว่าวาล์วอะ เข้ามาเนี่ยเห็นป่ะ ถึงขนาดนี้ไหมไม่ถึงก็แสดงว่าผ่านครับ ลึกขนาดไหนประมาณนี้เราจะรู้เลย เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบ่งปันกันได้นะครับ ก็คือเราจะได้รู้ว่าเห็นไหมครับนี่กว่าจะถึงขอบลูกสูบหลายมิลแสดงว่า รถเราอ่ะใช้งานได้ปกติเราไม่ต้องห่วงครับว่าเฮ้ยพี่รถผมวาล์วชนไหม ขับไปไม่เสียงดังผมว่าวาล์วชนแน่นอนแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ ไม่ชนครับ เพราะเรารู้แล้วว่าชนไม่ชนเราไล่อาการอย่างอื่นได้ครับกับรถเนาะ อ่าฝากไว้ให้คิดนะครับฝากไว้ดู ฝากกดติดตามโรงกลึงช่างเอนครนายกหรือว่าช่างเอนครนายกหรือทาง YouTube ชื่อช่างปักนครนายกนะครับเป็นคนที่ลงเอาคลิป ทางโรงกลึงช่างเอนครนายกลงทาง YouTube นะครับช่างปักเป็นช่างคนหนึ่งที่ทำ รถและทำเครื่องทำอะไรให้เราใช้กันนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ